สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับสอนตีลายกับป๊าโจ้ ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่พุทธศักราช 2564 นะครับ ก็วันปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านเนาะกิจการรุ่งเรือง แล้วก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆ แล้วก็มีงานปังๆเข้ามาหาทุกคนเนาะในปีใหม่นี้เนาะปีที่แล้วผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปเลยเนาะเราก็มาเริ่ม การ เขาเรียกเฉลิมฉลองของวันปีใหม่ของคนไทยเนาะแล้วก็ของชาวต่างประเทศด้วย วันนี้ผมก็จะมาสอนตีลายเป็นลายแบบน่ารักน่ารักเด็กๆเนาะกับคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งที่นานๆจะคนจะใช้ กันทีเนาะก็เป็นคำสั่ง contour ตัวนี้เนาะที่นานๆที่จะ มี ท่านอื่นหรืออะไรเงี้ยหลายๆท่านที่จะหยิบคำสั่งตัวนี้เอามาใช้ วันนี้ผมก็จะมาสอนลายอันนี้ครับลาย เด็กเขาเล่นอะไรนะเล่น ริบบิ้นอะไรลักษณะแบบนี้เนาะที่ผมนึกไม่ออกว่าอะไรอ่ะไม่เป็นไร ก่อนอื่นก่อนที่จะมาเริ่มเรียนการผมก็รบกวนทุกท่านเนาะกดติดตามให้ผมนิดนึง มันจะมีตรงนี้รูปโลโก้ของลูกสาวผมเนาะกด Subscribe ผมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปอันต่อๆไปให้กับท่านเนาะแล้วก็ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ผมหน่อย เวลามี คลิปใหม่ๆมันจะได้มาใส่ที่มือถือของท่านเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆของผม ก็เข้าเรื่องเลยละกันในการสอนตีลายครั้งนี้เนาะผมใช้ตัวโปรแกรม Wilcom เนาะในการสอนตีลาย แล้วก็คำสั่ง contour ตัวนี้นะครับ ในการสอนท่านเนาะอ่ะมาดูกันว่าเราจะเริ่มตีกันยังไงดี ก็เรามาดูคำสั่งตัวนี้ก่อนดีกว่าคำสั่ง contour ตัวนี้เนาะก็คลิกคำสั่งตัวนี้ทีนึง แล้วก็ตีเส้นผมเห็นไหมเส้นผมตัวเนี้ยครับเส้นผมตัวเนี้ยพวกเนี้ยครับ เราจะใช้คำสั่งในการตีเนาะอ่ะมาเริ่มกันเลย ก็ตีปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรอ่ะไปไหนละ อ่ะคำสั่ง contour ตัวนี้เนาะ ตีปกติเลย ปีใหม่ผ่านไปแล้วครับ ไม่ทราบว่าไปเฉลิมฉลองกันที่ไหนกันบ้างเอ่ย ก็ดูแลสุขภาพตัวเองช่วงนี้โควิดเนาะเนี่ยครับคำสั่ง contour ก็จะปรากฏเห็นขึ้นมาเห็นไหมครับว่าเป็นลักษณะเหมือนแบบเป็นเส้นผมขึ้นมาเนาะเส้นผมขึ้นมาลักษณะเหมือนเส้นผม ของคนอะไรประมาณนี้ เราก็ตีแบ่งเส้นผมได้เลยนะครับว่า อันนี้ควรจะเป็น แบ่งช่อง่ายๆคือแบ่งการแบ่งช่อเนาะ เราก็แบ่งช่อเส้นผมขึ้นมา ได้เส้นผมมาละ ได้ข้างหนึ่งมาแล้ว แล้วก็อีกข้างหนึ่ง เนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งเนาะสุดท้ายเนาะ ได้เส้นผมมาเรียบร้อยแล้ว พอเสร็จปุ๊บ การที่มันจะเกิดเป็นลักษณะของตัวเส้นตัวนี้ครับเห็นไหมตัวลายผมลักษณะแบบนี้ครับผมเปลี่ยนสีก่อนนะ เปลี่ยนเป็นสีขาวให้เหมือนของเขาเนาะแล้วเรามาใช้อะไรใช้เส้นรันใช้เส้นรันในการตัดเส้นต่างๆของผมเพื่อให้มันเกิดมิติเกิดฟีลลิ่งของตัวเส้นผมให้มันดูแบบการพลิ้วของเส้นผมเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ตีโดยธรรมชาติเลย อันนี้ไม่มีถูกผิดนะครับ ตีตามด้วยความรู้สึกเราได้เลยนะครับ ตอนนี้เปลี่ยน ไมค์ใหม่ละ เพื่อให้เสียงชัดเจนขึ้นก็ ลองดูถ้าเกิด ไม่ชัดเจนยังไง รบกวนทักบอกผมได้นะครับว่า เสียงไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยครับผมจะได้รู้บางที ผมเองก็ มาฟังแล้วก็ได้ยินบางท่านไม่ได้ยินอะไรเงี้ยครับก็บอกผมได้เลยนะครับว่า เสียงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับผมจะได้ปรับปรุงเนาะท่านจะได้เวลาท่านเรียนเนี่ยท่านจะได้ ไม่พลาดบางคำสั่งผมบางคำพูดอะไรเงี้ยบางที จะได้แล้วครับ ปีใหม่ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับบอกผมบ้างเนาะผมเองตอนนี้เก็บตัวอยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด ระบาด หนักมากๆช่วงนี้เนาะก็ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเห็นไหมผมก็จะได้ไม่เรียบร้อยละ เห็นไหมผมก็ได้เห็นนะได้เรียกนะ ผมแล้วลวดลายมาเสร็จปุ๊บท่านตีอะไรต่อท่านก็เหมือนเดิมตรงนี้ครับท่านก็จะเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้สมมติท่านจะตีใบหน้าตรงนี้ใช่ไหมท่านก็ มาเลือก ใบหน้าเป็นสีอะไรผมว่าสีครีมดูน้องน่ารักกว่าเนาะ สีครีม เบอร์50ไหม สมมติต่างนะครับ หลายคนชอบนะลายตุ๊กตาน่ารักน่ารักอารมณ์ประมาณนี้ครับ ผมเองก็เวลาปักใส่แมสใส่เขาเรียกอะไรนะใส่ของต่างๆเนาะให้อะไรเงี้ยครับเห็นไหมเราก็ได้มาแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็ตีตรงไหนต่อตีช่วงตาช่วงอะไรก็ได้นะครับตีตาตีตา ตีตาเนาะ แล้วก็ กลมๆเนาะน้องก็ แหมน่ารักไหม ประมาณนี้ สองข้างเหมือนกันไหม สองข้างไม่เหมือนกัน ที่ต่างว่าเหมือนกันนะ มาเราก็ได้ทามาเสร็จปุ๊บ จมูกหน่อยจมูกนิดนึง แล้วก็ปากนิดเนาะ ได้มาแล้ว ถ้าเส้นมันอันนี้คือผมเห็นเส้นยาวๆไหมผมพอดีผม สั่งให้มันไม่ตัดไหมอะครับมันก็จะยาวหน่อยถ้าท่านดูเสร็จแล้วแบบ มันยาวขี้เกียจเก็บตามหลังท่านก็ใช้กรรไกร ตัดได้นะครับอันนี้นะคำสั่งตัด ไหมออกมันได้ อันนี้ผมก็ตัดโชะเห็นไหมมันก็จะเป็นรูปร่างเห็นไหมใส่แก้มหน่อยแก้มชมพู แก้มสีชมพูเนาะอ่อนๆ เนี่ยได้แล้วเห็นไหม จากแก้มชมพูนิดนึงเสร็จปุ๊บ ท่านจะตีอันไหนต่อจริงๆแล้ว ช่วงอันนี้ครับช่วงตัวเนี้ยใช้เป็นตีพร้อมกันกับใบหน้าก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นสีเดียวกันเนาะช่วงตัวครับ ในเมื่อ สีเดียวกันเราก็ตีพร้อมกันไปเลย เมื่อกี้ผมใช้เบอร์อะไรนะเบอร์50เนาะ นี่ครับ พอตีเสร็จปุ๊บเมื่อกี้ตีใบหน้าใช่ไหมเราก็ย้ายไปไว้ด้วยกันเวลาปักมันจะได้ ปักพร้อมกันอะเนาะพอเสร็จปุ๊บเราก็ตีตัวไหนต่อตีตัวใช่ไหมตีตัวสีออกเทาๆเนาะเสื้อ ได้มาแล้ว พอเสร็จปุ๊บเราก็ตีกระโปรงมีสีเทาอีกไหม ตีกระโปรงอันเนี้ยเนาะ กระโปรงก็สีชมพู แล้วเราก็ตีขาใช่ไหม ขาสีขาว เห็นไหมเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว ได้ขามาแล้ว พอเสร็จปุ๊บ ก็เหลืออะไรเหลือตัวนี้สีฟ้าสีฟ้าฟ้าตัวนี้ใช่ไหม เหมือนเดิมเราก็ จะใช้คำสั่งตัวไหนก็ได้นะครับ input compact fill หรือ input A ก็ได้นะครับแล้วแต่เราถนัดเลย บางทีแบบ ท่านไม่รู้จะใช้คำสั่งตัวไหนเนาะในการตีอะไรเงี้ยครับ ผมใช้ input A ตีดีกว่า ก็ ปีใหม่ ผม ยังเปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์อยู่นะครับ ก็ท่านใดสนใจที่ จะเรียนตีลายก็ทัก มาเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ก็ทักในเพจผมมีเพจด้วยนะครับชื่อป๊าโจ้สอนตีลายลอง พิมพ์ค้นหาใน Facebook อะครับ ก็เดี๋ยวจะเจอเนาะป๊าโจ้สอนตีลายก็สามารถที่จะทักเข้ามาเป็นการส่วนตัวพูดเป็นการส่วนตัวได้เนาะแค่นี้ครับเสร็จแล้วผมก็ตัดเส้นรันจริงๆอ่ะสีดำตัวเนี้ย ตัดเส้นรันที่หลังนะครับแล้วก็ สามารถตัดความคมอะไรต่างๆได้เดี๋ยวผมค่อยย้ายตัดเส้นรันผมตีสีชมพูก่อน ตรงนี้เป็นเหมือนมงกุฎ เหมือนโบน้องอะเนาะ เห็นไหมเสร็จปุ๊บทีนี้แหละครับจุดก็คือว่าเราต้องตัดเส้นรันเพื่อให้เกิดเห็นชิ้นงานของเราเนาะเราก็ตัดเส้นรันได้เลย เช่นตรงนี้จริงๆตรงนี้เป็นเส้นรันไหม ยังไง ก็ได้นะครับถ้าพื้นที่มันน้อยอะครับ พื้นที่มันน้อยเราก็ใช้เป็นเส้นรันคือด้วยขนาดถ้าเกิดมันเล็กๆมันไม่ได้ใหญ่มากเงี้ยครับ เราก็ใช้เป็น เส้นรันเอา เรารัน2รอบก็ได้นะครับ เวลาปักมา จะได้ดู เข้มหน่อย อารมณ์ประมาณนี้เห็นไหมครับแล้วก็ มันยังตัดไม่จบเนาะผมกลับ รันกลับไปที่เดิมใหม่ก่อน นะครับ ก็จะได้เห็นไหม พอมันเส้นรันเนี่ยมันก็จะตัดเห็น feeling ของมือเห็น ไม้ที่ใช้เห็นเสื้อผ้าอย่างเงี้ยครับ เราใช้เส้นรันในการตัดสิ่งต่างๆ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เราอยากจะเน้นตัวไหนเพื่อเห็นงานชิ้นไหนเนี่ยครับเราก็ใช้เส้นรันในการตัดชิ้นงานชิ้นนั้นๆอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เหมือนกันแล้วก็ คือจริงๆแล้วมันไม่ได้มี คืองานศิลปะมันไม่ได้มีแบบว่า ผิดถูก หรืออะไรนะครับ ก็เราตัดไปตามสภาพ ที่เราเห็นได้เลยว่า อารมณ์แบบนี้เนาะมันควรจะเป็นแบบนี้ มันถึงจะสวยกว่าเหมือนเราวาดรูปอะครับ เราไม่สามารถที่จะบอกว่า อันนี้มันบางทีเราเห็นงานศิลปะบางทีเราก็ยังงงนะว่า สวยตรงไหนอะไรเงี้ยแบบ อันนี้เหรอสวยอะไรเงี้ยมองยังไงสวย ดูยังไงก็ไม่สวยอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะเกิดคำถามให้กับตัวเอง แต่ยังว่ามันก็ คือศิลปะแล้วแต่คนชอบอะครับว่า เฮ้ยงานอันนี้ สวยอะไรเงี้ยแล้วบางทีแบบว่าจินตนาการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะ อ่ะเสร็จละท่านค่อยไปเรียบเรียงไล่ที่หลังเนาะว่าอันเนี้ยมันควรจะมาก่อนเวลาเราตัดเส้นรันนะครับ ว่าเมื่อกี้เราตัดขาไม่เสร็จ เราควรจะตัดขาก่อนไหมอะไรให้เสร็จก่อน เวลาปักมันจะได้ไม่กระโดดไปกระโดดมาเงี้ยครับ ท่านก็ไปเรียบเรียง ผมก็เป็นแค่เหมือนกับชี้แนะให้ท่านนะเนาะว่า อารมณ์แบบนี้ควรจะตีแบบไหนดี ดูเห็นไหมแป๊บเดียวผมก็จะได้ เขาเรียกอะไรนะ แนวศิลปะ เวลาไปปักแม้ปักให้ลูกหลานใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ ท่านก็จะได้ เขาเรียกอะไรนะได้ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้งานเนาะในการตีลายในการทำงาน แล้วก็วันนี้ที่จะมาสอนก็อย่างที่บอกว่า ผมมาสอนแค่คำสั่งตัว contour แล้วก็ตีรูปแบบให้ท่านดูคร่าวๆว่าหลักการตีลายการปักที่เขาทำกันเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับก็วันนี้ผมก็ฝากผลงานแล้วก็ฝากการเรียนการสอนด้วยเนาะแล้วก็ผมมีสินค้าต่างๆอยู่ใน เพจป๊าโจ้สอนตีลายด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อเข้าไปติดตาม ให้สั่งซื้อสินค้าของผมได้นะครับ ก็พยายามจะหาสินค้าพรีเมียมอะไรเงี้ยที่เอามาขายให้ท่านแล้วก็ใช้จริงทุกอย่างผมได้ใช้สินค้าพวกนี้ครับใช้จริงๆด้วยแล้วก็ เห็นแล้วว่ามันมีคุณภาพจริงผมก็เอามาขายให้พวกท่านเนาะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยก็หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ผมได้นะครับผมจะได้แบบเข้ามาอ่านเข้ามาตอบทุกท่านเนาะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับขอทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ